สวัสดีอีกครั้งนะคะ ในส่วนนี้หลายคนกังวลแล้วก็มีปัญหาในการบอกเวลาในส่วนนี้ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ แค่เราทบทวนแล้วก็หัดพูดหัดฝึก เราก็จะได้ เราก็จะชำนาญเอง ฝึกบ่อยๆ แล้วเราก็จะชำนาญเองนะคะ เริ่มต้นจาก Ti på halv เอา ti ก่อนนะคะ Ti på halv จริงๆแล้วก็คือ อย่างเช่นเอาตรงนี้นะ Ti på halv คืออีก ti หมายถึง สิบ สิบนาที อีกสิบนาทีถึงครึ่ง นี่คือ Ti på halv นะคะสิบนาทีถึงครึ่งก็คือเข็มยาว เข็มนาทีจะชี้ตรงเลขสี่นะคะ อีกสิบนาทีจะถึงครึ่ง อย่างเช่นตัวอย่างที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ถ้าดูที่เข็มนาฬิกา ก็จะเห็นว่ามันคือ หนึ่งนาฬิกายี่สิบนาที แต่ถ้าเป็นภาษานอสตรงนี้เราจะเรียกว่า ti på halv แล้ว ti på halv เราจะ halv อะไร halv ตัวนี้นะคะ ครึ่งของอะไร ก็ครึ่งของเลขตัวต่อไปที่เข็มสั้นจะชี้ตัวต่อไป มันจะหมุนไปอย่างนี้ อ่ะ เพื่อไม่ให้งงเราเริ่มฝึกกันเลย ว่า klokka den er ti på halv to. Ti på halv to. เข็มสั้นก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะ อ่ะ เข็มยาวตรงเลขสี่จะไม่เลื่อนไปไหนนะคะ นี่คือ ti på halv. Hva er klokka? Klokka er ti på halv tre. Ti på halv tre. Hvor mye er klokka? Hvor mye er klokka? Klokka er ti på halv fire. Ti på halv fire.
เข็มยาวยังชี้ตรงเลขสี่เหมือนเดิมนะคะ Hva er klokke? Klokka er ti på halv fem. Ti på halv fem. Klokka er ti på halv seks. Den er ti på halv syv. Den er ti på halv åtte. Klokka er ti på halv ni. ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปคือ fem på halv แปลว่าอีกห้านาทีถึงครึ่ง อีกห้านาทีก็คือเลขห้า จากห้าตรงเลขห้าถึงเลขหกคือห้านาที เพราะฉะนั้นเข็มนาทีก็จะชี้ตรงเลขห้า ดูจากตรงนี้ก็คือ fem på halv ni. Hva er klokke? Klokke er fem på halv ti. อันนี้คือ fem på halv elleve และอันนี้ fem på halv tolv. สุดท้ายลองดูนะคะ fem på halv ett. อ่ะแถมให้อีกอันนึง fem på halv to ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่ไปฝึก ทบทวนกันอีกครั้ง ถ้าเป็นเลขสี่ ก็คือ อันนี้ ti på halv ti på halv to. อันนี้คือ fem på halv to fem på halv to.
โอเคนะคะ ขอให้ไปฝึกบ่อยๆ แล้วก็พูดบ่อยๆ อาจจะเอานาฬิกาที่เราไม่ใช้มาหมุน แล้วก็หัดพูด ซ้อมพูด แล้วก็ตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็เขียนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ